สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วครับกับผมครับ จารย์เรย์บอลเต็งครับประจำ วันพุธที่ 2 พฤศจิกายนครับสำหรับเมื่อวานครับตัว VP ทำงานอีกแล้วครับสำหรับ ใครครับที่ตามผมครับรองขับบุ๊กครับ1ลูกครับเจอกับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นครับคู่นี้ครับจบ 0-0 ครับกินไปเต็มๆครับสำหรับเมื่อวานครับตัวเน้นครับตัวเต็งที่ให้ไปเลยครับ ขับบูครับเมื่อวานครับอย่างที่ผมบอกวันเนี้ยผมจะจัดหนักๆครับเมื่อคืนครับขออภัยวันเมื่อคืนนะผมจะจัดหนักๆให้ทุกคนเห็นครับหลังจากเดือนที่ผ่านมาตัว VP ช่วงท้ายเดือนครับทำผลงานได้ดีต่อเนื่องครับ เริ่มต้นเดือนใหม่ผมไม่ เบาๆครับผมพอเหยียบคันเร่งตั้งแต่ต้นเดือนครับเมื่อคืนจัดไปบินนี้ครับดูเอาเองครับ จัดไป 50K ครับสำหรับเมื่อคืนครับหวานหวานหวานเลยครับอร่อยมากครับสำหรับเมื่อคืนครับถึงแม้ครับตัวแถมตัวแรกที่ให้ไปครับ Sporting Lisbon ครับโง่จริงๆครับต้องบอกว่างั้นครับเล่นในบ้านครับเจอกับแฟรงก์เฟิร์ตครับโอ้โหนำเขาก่อนแท้ๆ 1-0 แต่ กลับมาแพ้ได้ 2-1 ครับสมควรตกรอบตัวแถมตัวเมื่อวานครับ เสียใจจริงๆครับทำให้สเต็ปเราไม่แตกครับโอ้โหสเต็ปครับดูครับเมื่อคืนครับสเต็ปครับ โอ้โหตายไป1ตัวครับลองดูครับจะเป็นเงินเท่าไหร่ครับถ้า สปอร์ติ้งลิสบอนไม่ไปแพ้ให้กับเขาครับโอ้โห ดูเอาเองครับสเต็ปเราครับ3คู่ครับ 10,000 บาทเมื่อคืนครับโอ้ เสียใจกับตัวแถมครับซื่อบื้อก็สมควรตกรอบสำหรับลิสบอนครับตัวแถมตัวที่2ครับ มักเซยเจอกับสเปอร์คู่นี้ให้ไปที่สเปอร์ครับต้องบอกสุดมันครับมายิงท้ายเกมได้ครับโอ้เสียดายจริงๆครับสเต็ปเมื่อวานครับแต่วันนี้ครับผมขอกลับมาแก้ตัวใหม่อีกทีครับสำหรับบอลสเต็ปใครที่ตามผมครับ แต่ตัวเต็งผมบอกได้เลยครับถ้ามาตามผมทุกวันผมบอกเลยว่าไม่มีปัญหาแน่นอนครับสำหรับสเต็ปของ เมื่อวานผมโอ้พูดแล้ว หงุดหงิดไม่หายนะครับน่าเสียดายจริงๆไม่เป็นไรครับวันนี้มาเริ่มกันใหม่ครับตัวเน้นครับ วันนี้ครับ ให้ไปเลยครับเอซีมิลานเจอกับเรดบูลซาบวกคู่นี้ครับ อย่างที่รู้ๆกันครับ ใครชนะเข้ารอบครับคู่นี้ครับ ถ้าจะให้เลือกว่าใครเป็นผู้ชนะผมจิ้มไปเลยครับที่เอซีมิลานครับไม่น่าจะมีปัญหาครับ ง่ายๆครับเอซีมิลาน วันนี้ครับ อันดับ2ของกลุ่มครับเจอกับอันดับ3ของกลุ่มครับเรดบูลซาบวกมี6คะแนนครับเอซีมิลานเจ้าบ้านวันนี้มี7คะแนนครับ นัดล่าสุดของเอซีมิลานครับไปแพ้ให้กับโตริโน่2-1สำหรับ เรดบูลซาบวกนัดที่ผ่านมาเปิดบ้านชนะ ฮาร์ดเบิร์กไป1-0คู่นี้เจอกันนัดล่าสุดที่บ้านของเรดบูลซาบวกเสมอกัน 1-1 ครับคู่นี้ราคาเปิดมาเป็นเอซีมิลานต่อลูกบอกยังบอกไปเมื่อกี้ครับบอกเลยครับว่ายังไงก็ต่อเอซีมิลานครับพวกเขาเล่นในบ้านเหนือกว่าเยอะครับสำหรับ1ลูกไม่น่าจะมีปัญหายิ่งเรดบูลซาบวกครับต้องการ มาชนะให้ได้ครับเพื่อที่จะเข้ารอบต้องบอกเข้าทางเอซีมิลานเหลือเกินครับสำหรับวันนี้ครับมองแล้วเอซีมิลานมีสิทธิ์ถล่มเรดบูลซาลซ์บวร์กสูงมากๆครับสำหรับคู่นี้ครับนัดแรกครับถ้าใครได้นั่งดูครับใครที่ได้ดูเหมือนผมบอกเลยว่าเอซีมิลานที่ไปเล่นบ้านของซาลซ์บวร์กครับพวกเขา ครองเกมเยอะกว่าครับมีโอกาสยิงเยอะกว่าเอซีมิลานแต่วันนั้นพวกเขายิงไม่คมเองครับจบไม่ลงเองครับสำหรับวันนี้เล่นต่อหน้าแฟนบอลที่บ้านครับของพวกเขาซานซิโร่สเตเดียมครับมองแล้วครับพวกเขาจะกดดันทั้งผู้เล่นทั้งกองเชียร์วันนี้เชื่อเหลือเกินครับกองเชียร์มีผลมากครับสำหรับเอซีมิลานวันนี้ผมเชื่อว่า กองเชียร์ของเอซีมิลานนี้ พูดได้คำเดียวเลยว่าเกือบเต็มสนามซานซิโร่สนามแห่งนี้ใครมาเล่นต้องบอกว่า ขนลุกขนพองครับเป็นสนามที่มีมนต์ขลังเหลือเกินครับมองแล้ววันนี้ครับ รอดยากเหลือเกินครับเรดบูลซาลซ์บวร์กวันนี้จะเน้นๆให้ทุกคนอีกทีครับสำหรับบอล VIP ครับ จัดไปครับที่เอซีมิลานครับ ต่อ1ลูกครับตัวแถมตัวแรกครับ เรอัลมาดริดเจอกับเซลติกครับเรอัลมาดริดต่อลูกครึ่งครบ2ไปเลยครับยังไงก็3แต้มอยู่เรอัลมาดริดวันนี้ครับพวกเขายังไม่ชัวร์ครับที่จะเข้ารอบเป็นที่1ของกลุ่มหรือเปล่าวันนี้จำเป็นต้องชนะเซลติกให้ได้ครับต้องเน้นครับวันนี้ครับอยู่เรอัลมาดริดตัวแถมตัวแรกครับลุ้นเม็ด2ครับว่าจะได้กินหรือเปล่าครับสำหรับตัวแถมตัวที่2ครับชัคตาร์เดเนตเจอกับไลซิกครับคู่นี้ต่อไปเลยครับไลซิก1ลูกครับชัคตาร์พวกเขาอยากเข้ารอบต้องชนะไลซิกให้ได้ครับต้องเปิดเกมใส่ไลซิกทำให้เข้าทางไลซิกแน่นอนครับวันนี้ไลซิกพวกเขาอย่างที่เรารู้ๆกันครับมีเกมสวนกลับ ที่ จัดจ้านพอสมควรครับเชื่อว่าวันนี้รูปเกมจะเข้าทางไลซิกครับไลซิกสามารถเก็บ3คะแนนได้แน่นอนครับสำหรับตัวแถมตัวที่2ครับสำหรับวันนี้ครับตัวเน้นชี้ไปที่ AC มิลานครับตัวแถมตัวแรกไปที่เรอัลมาดริดตัวแถมตัวที่2ครับไปที่ อาร์เบไลซิกครับ โอเคครับสำหรับใครครับที่สนใจครับอยากมาตามผมครับทีเด็ดเจ๋งๆแบบนี้ครับวันละตัวเน้นๆครับมาตามผมได้ครับที่ LINE แอดนี้ครับได้เลยครับสำหรับวันนี้ให้ไปที่ AC มิลานครับใครที่ ยังไม่มั่นใจในตัวผมครับดูที่หน้า YouTube ไปก่อนแต่ใครครับที่อยากลองดูครับ อยากได้ ตัวเด็ดๆเพิ่มครับมาตามกันได้ครับสำหรับวันนี้ครับก่อนจากกันครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ครับวันพรุ่งนี้ครับวันนี้ครับสวัสดีครับ